สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ Smart Gauge OBD นะครับ เป็นรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เข้ามาต้อนรับปีใหม่ของประเทศไทยปี 2564 นี้เลยนะครับ ที่บริษัท TT Auto Speed นะครับนำเข้านะครับ เป็นผู้สั่งผลิตนะครับ ชื่อรุ่นนะครับของตัว OBD2 ตัวนี้คือ TS ZERO นะครับ เมนูการใช้งานนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับทำให้เหมาะกับคนไทยนะครับทำให้เราใช้งานเข้าเมนูแล้วเข้าใจได้ง่ายนะครับ OBD ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ OBD2 บวก GPS นะครับ สามารถที่จะรับค่าต่างๆ จากดาวเทียมผ่านระบบ Satellite ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันครับว่าสินค้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับเป็น OBD นะครับ รุ่น TS0 ตัวนี้นะครับ ไทยเมนูนะครับ Setting นะครับก็คือเมนูการตั้งค่าต่างๆ เป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ รูปแบบหน้าจอนะครับสวยงามเลยนะครับเนี่ยตามแพ็กเกจกล่องสวยงามนะครับ ระบุที่กล่องชัดเจนนะครับว่า มีการรับประกันให้2 year warranty ก็คือ 2 ปีเต็มนั่นเองนะครับ ของแท้ต้องเป็นแบรนด์ของ TT Auto Speed เท่านั้นนะครับ ที่มีการรับประกันแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ทางร้าน OBD Shop ของเรานะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ โดยตรงนะครับของร้าน TT Auto Speed อยู่แล้วนะครับ สามารถมาติดตั้งได้ที่เรานะครับ ร้าน OBD Shop หรือไปติดตั้งที่สาขาของ TT Auto Speed ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแกะกล่องแล้วนะครับ ในกล่องจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็มาดูนะครับในกล่องนะครับจะเริ่มจากนะครับลำดับแรกนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับให้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเมนูรุ่น TS0 นะครับ เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ว่าปุ่มกดอย่างไรนะครับ ตัวเลขตัวหนังสือหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆ บอกค่าอะไรบ้างนะครับ วิธีการใช้งานทำอย่างไรนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยให้1ชุดนะครับ แล้วก็นะครับจะเป็นบอกค่าต่างๆนะครับ เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับของตัว PID ที่บอกใน OBD นะครับว่า ตัวค่าต่างๆปลีกย่อยตัวนี้คือ อธิบายค่าคืออะไรบ้างนะครับ ก็มีเมนูตรงนี้ให้เรา อ่านนะครับ เพื่อทำความเข้าใจกับ OBD ที่เราจะซื้อไปใช้งานกับรถนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนะครับหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รูปแบบนะครับ สวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จะมีปุ่ม control ให้อยู่ 3 ปุ่มเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรูปทรงเป็นลักษณะทรงกลมนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีขาตั้งให้แบบนี้นะครับ สามารถที่จะวางที่คอนโซลแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือท่านที่นะครับต้องการที่จะอยากเอาไปติดกระจกนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปติดกระจกได้นะครับ โดยการหมุนปุ่มล็อกตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับจะมีปุ่มอยู่นะครับ ก็แค่เพียงหมุนนะครับ หมุนแล้วมันจะเลื่อนลงได้นะครับ เราก็ แค่สไลด์นะครับ ขาตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ด้านบนนะครับ เนี่ยเราก็ถอดออกมาเลยก็ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แล้วด้านหลังมันจะเป็นตัวสไลด์แบบนี้นะครับ เราก็แค่พลิกขาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเอาขาตรงนี้กลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไปได้เลยนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะล็อกได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนล็อกนะครับโดยการหมุนนะครับ ปุ่มนะครับ ตัวนี้เพื่อล็อกนะครับ ล็อกเขาอีกทีหนึ่งนะครับ หมุนเข้าไป แบบนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการติดกระจกนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย เกจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ติดกระจกได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็สามารถติดกระจกได้นะครับ เกจก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะวางคอนโซลก็เพียงหมุนตัวนี้กลับลงมานะครับปลดล็อกแล้วหมุนกลับลงมาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเหมือนเดิมก็คือหมุนมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ แล้วก็หมุนล็อกนะครับ ขาตรงนี้ก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับ ขันให้แน่นนะครับ เพื่อที่จะเอียงนะครับ เอียงเขาคือเงยหน้าเกจนะครับ ให้เข้าระดับสายตาที่เราขับรถได้นะครับสำหรับคนสูงคนต่ำอะไรได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทำมารองรับ การใช้งาน ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายนะครับ สาย1ชุดนะครับ เป็นสายที่ตรงรุ่นนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ จะเสียบเข้าที่ด้านหลังเครื่องนะครับ เสียบเข้าตรงไหนนะครับ ก็คือเสียบเข้าบริเวณตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ก็คือเสียบเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บอย่างนี้เลยง่าย ๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็สายอีกฝั่งหนึ่งคือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปลั๊กที่ตรงรุ่นนะครับ กับพอร์ต OBD2 ของรถ นะครับ ที่สามารถใช้ OBD2 ได้นะครับ ก็เอาไปเสียบที่รถนะครับ พอเสียบที่รถแล้วหน้าจอก็จะติดขึ้นมาให้เอง อัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะมีนะครับตัวแผ่นกาวนะครับ แผ่นกาวยางนะครับ เป็นสุญญากาศแบบนี้นะครับ ก็เพื่อสำหรับคนที่ต้องการย้ายเกจนะครับ ไม่ติดถาวรนะครับ ก็มาแปะตรงนี้ได้เลยนะครับ แปะตรงขาตั้งเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปวางที่คอนโซลรถนะครับ ก็คือสามารถที่จะเคลื่อนย้ายคือดึงออกได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น กาวนะครับ กาวแบบนี้นะครับ กาวสองหน้านะครับสำหรับคนที่ต้องการติดยึดให้แน่นนะครับ ก็ใช้กาวสองหน้าตัวนี้นะครับ มีมาให้2แผ่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เอาไปติดนะครับ เข้าที่บริเวณฐานตรงนี้ซึ่งจะมี อย่างนี้อยู่แล้วก็ติดเข้าไป อันนี้ก็ไปติดที่รถได้เลยที่คอนโซลหรือกระจกนะครับ อย่างที่ผม รีวิวให้ดูเบื้องต้นวิธีการติดขากระจกนะครับ ก็สามารถติดได้มีให้2แผ่นแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะมี เขาเรียกว่า คือไขควงหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับก็เอาไว้ไขขายึดตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับเพื่อให้ ในกรณีมันหลวมนะครับเราก็สามารถที่จะ ขันให้มันแน่นนะครับเพื่อให้ไม่ให้เกจมันงอกแงกงอกแงกอะไรเงี้ยนะครับก็คือทำได้เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีตัวนะครับตัวพลาสติกนะครับตัวพลาสติกเก็บสายนะครับ งัดคอนโซลนะครับหรือว่าต้องการที่จะ เก็บสายลงไปในระหว่างร่อง ของเสา A กับคอนโซลก็สามารถใช้ตัวนี้กดลงไปได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับรูปร่างหน้าตานะครับ ของตัว TS ZERO ตัวนี้นะครับว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาชมตัวจริงกันนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับสวยๆหล่อๆเลยนะครับ หน้าตาเขาคมชัดสวยงามนะครับมีค่าต่างๆบอกครบนะครับก็คือนะครับมีความเร็วนะครับตรงนี้นะครับวัดรอบเครื่องยนต์แถบอุณหภูมิหม้อน้ำตรงนี้นะครับบอกเป็นสีฟ้ากับสีแดงนะครับสีฟ้าคือสถานะปกตินะครับ สีแดงก็คือเริ่ม รถเริ่มมีความร้อนมากแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีเลข0ถึง120องศานะครับส่วนวัดรอบจะมีเลข0ถึง10,000 รอบนะครับตรงนี้ 10,000 รอบนะครับก็คือเลข10นะครับแล้วก็มีนะครับด้านบนมีทิศนะครับบอกว่ารถเราหันหน้าไปทางทิศอะไรนะครับค่าตรงนี้ก็จะบอกมาจาก GPS นะครับจากดาวเทียมนะครับเป็นค่าที่เชื่อถือได้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อันนี้เป็นวัดรอบเครื่องยนต์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีตัวนาฬิกานะครับในช่องเล็กๆตรงนี้นะครับบอกให้เราทราบด้วยว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะครับบอกตรงนี้เลยอย่างตรงนี้ก็จะเป็น PM 12.20 ก็คือเวลาเที่ยง 20 นาทีนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัวแถบแสงตัวนี้นะครับเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีฟ้าก็จะบอกให้เรารู้ว่า ตอนนี้คือเครื่องยนต์รถของเรานะครับก็คือ เป็นสถานะที่ปกติอยู่นะครับถ้าสถานะผิดปกตินะครับ หรือเมื่อค่าเตือนต่างๆที่เราตั้งไว้ ถึงค่าที่เรากำหนดไว้แถบไฟสีน้ำเงินนี้นะครับ ก็จะ เป็นสีแดงกระพริบนะครับแล้วก็มีเสียงเตือน ให้เราทราบด้วยนะครับสุดยอดจริงนะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวในช่วงนั้นกันอีกทีหนึ่งนะครับหน้าจอนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นปุ่มจะมีอยู่3ปุ่มนะครับ1 2 3นะครับ ปุ่มกลางนี้นะครับใช้สำหรับการเปลี่ยนหน้าจอนะครับเดี๋ยวมาดูกันผมจะลองกดปุ่มกลางนะครับกดปุ่มกลางนี้นะครับ หน้าจอของเขานะครับจะมีหลายรูปแบบนะครับอันนี้คือหน้าจอแรกนะครับมาดูหน้าจอที่2นะครับ หน้าจอที่2เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับหน้าจอที่3นะครับ หน้าจอที่4นะครับแบบนี้เลยนะครับหน้าจอที่5นะครับหน้าจอที่6เป็นหน้ารวมนะครับแบบนี้นะครับมีแสดงค่ารวมให้ทั้งหมดนะครับ8ค่าด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอสำหรับ test ความเร็วนะครับตัวนี้นะครับก็คือจะมีช่องนี้คือ speed ความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนช่องนี้ก็คือ0ถึง100กิโลเมตรเนี่ยเราใช้ความเร็วเท่านี้นะ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ยก็คือใช้ เวลากี่วินาทีประมาณนี้นะครับ นะครับ มาดูหน้าต่อไปนะครับสามารถ test เบรกนะครับ brake test ได้นะครับก็คือความเร็วนะครับระยะเมตรนะครับแล้วก็เวลากี่วินาทีเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นการ brake test นะครับสามารถทำได้นะครับแล้วก็มีแสดงค่า PID นะครับของรถนะครับให้เรารู้นะครับรถแต่ละคันก็แต่ละยี่ห้อเนี่ยนะครับก็จะมีค่า PID ที่ไม่เท่ากันที่สามารถดูค่าได้นะครับก็จะไม่เท่ากันก็จะสามารถมาดูค่าย่อยตรงนี้ได้นะครับก็จะกลับมาหน้าจอเดิมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับการเข้าเมนูนะครับ การเข้าเมนูนะครับก็คือเราก็กดปุ่มกลาง ค้างไว้2วินาทีแบบนี้นะครับก็จะมีเมนูขึ้นมาสังเกตว่าเป็นภาษาไทยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเมนูในการเซต ค่าความเร็วนะครับสมมติเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีนะครับการปรับนะครับ ปรับค่าความเร็วนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนลงมาปรับได้ตรงนี้ผมแจ้งเตือนไว้ที่140นะครับเราก็กดเข้าไปไฟเหลืองจะกระพริบแบบนี้นะครับเราก็เพียงเพิ่มกดปุ่ม ขวาหรือซ้ายนะครับเพิ่มและลดนะครับแบบนี้ง่ายๆนะครับแล้วกดปุ่มกลางค้างไว้นะครับเพื่อออกจากเมนูตรงนี้แล้วก็มาดูวัดรอบเครื่องยนต์ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันว่าแจ้งเตือนวัดรอบที่เท่าไหร่นะครับ มาดูเชื้อเพลิงนะครับก็คือเข้าไปปรับเปลี่ยนหน่วยว่า CC รถเราเท่าไหร่นะครับสมมติรถเราเป็น 2.0 นะครับลิตรเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนปรับขึ้นไปเป็น 2.0 ลิตรแบบนี้นะครับก็คือจำนวน CC ของรถนั่นเองนะครับ ก็ออกมา เทอร์โบนะครับก็สามารถที่จะไปปรับเทอร์โบได้หน่วยเป็นบาร์นะครับ หน่วยเป็นบาร์นะครับหรือว่าเป็นKPA นะครับหรือว่าเป็น PSI คือหน่วยเป็นปอนด์สามารถปรับตั้งได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดของเวลานะครับตัวนี้ก็จะตั้งมาให้ auto อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะครับเราก็มาดูนะครับต่อไปก็จะเป็นโหมดนะครับ ตั้งค่านะครับตั้งค่าก็คือจะมีค่าอะไรบ้างนะครับจะมีสัญญาณเตือนน้ำหล่อเย็นก็คือการตั้งค่าอุณหภูมิหม้อน้ำนั่นเองนะครับสัญญาณเตือนแรงดันไฟฟ้านี่ก็คือแรงดันแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็เป็นแรงดันแบตเตอรี่ความสว่างนะครับสามารถที่จะปรับได้นะครับของหน้าจอจะเพิ่มความสว่างนะครับหรือลดนะครับ เราสามารถทำได้นะครับเนี่ยเพิ่มสว่างลดได้ แบบนี้เลยนะครับ ความคมชัดนะครับแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีตัว บรรทัดล่างสุดจะเป็นล้างค่า DTC คือการลบโค้ดนั่นเองนะครับจะมีการลบโค้ดให้ในตัวเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการใช้งานนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากความเร็วก่อนนะครับ ความเร็วนะครับของตัวนี้จะสังเกตได้จากเลขศูนย์ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมตั้งเตือนความเร็วไว้ที่ 140 นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง สาธิตนะครับ สังเกตที่เลขศูนย์ตรงนี้นะครับ เมื่อถึง 140 นะครับ สัญญาณเกจจะเตือนบอกเราทันทีนะครับอันนี้เริ่มไปกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มขับรถออกไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ความเร็วจะขึ้นลักษณะนี้เลยนะครับ เมื่อถึง 140 นะครับ เกจก็จะเตือนนะครับ ให้เราเห็นไหมครับ เมื่อต่ำกว่า 140 นะครับ เกจก็จะดับเป็นสีฟ้าอย่างนี้ 139 เห็นไหมครับ แสดงว่ารถยังไม่ถึงค่าที่เราตั้งเตือนไว้นะครับ เมื่อถึงค่าที่ตั้งเตือนนะครับ เกจจะดังอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คือความเร็วแล้วก็ตัวกิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้จะกระพริบ ให้เรารู้ว่าสัญญาณไฟเตือนสีแดงตรงนี้ค่าอะไรมันถึงกำหนดที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูพอเราลดความเร็วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็หยุดกระพริบไฟกลับสถานะมาเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับ สุดยอดไหมครับ เกจตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ มันใช้งาน smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูวัดรอบเครื่องยนต์ก็คือดูตรงนี้นะครับ เรานะครับมาดูตรงนี้นะครับ ก็คือผมตั้งวัดรอบเครื่องยนต์ไว้ประมาณ 4,500 รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราสังเกตจากตรงนี้เข็มนี้หรือว่าดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นดิจิตอลเนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 800 กว่ารอบนะครับเดี๋ยวเราไปกันนะครับตอนนี้เป็นพันกว่านะครับ ผมตั้งไว้ประมาณ 4,500 นะครับ ตอนนี้ไป 2,000 กว่ารอบนะครับประมาณนี้นะครับ จะถึง 4,000 นะครับ อันนี้ขึ้นไป 4,000 รอบนะครับ และเมื่อถึง 4,500 รอบนะครับ ตัวเกจก็จะเตือนเห็นไหมครับ เนี่ยครับ จะเตือนแล้วก็เนี่ย 4,500 รอบ มันสังเกตตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 4,600 กว่ารอบนะครับ ตัว RPM เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆเนี่ยครับ ด้านหน้าเนี่ยจะกระพริบ ก็คือทำให้เรารู้เลยนะครับว่า ไฟเตือนสีแดงตรงนี้คือวัดรอบเครื่องยนต์ มันถึงค่าที่เรากำหนดไว้นะครับ เมื่อเราปรับลงมานะครับ ต่ำกว่านะครับ 4,500 รอบนะครับ ก็จะเป็นสถานะปกติ นะครับ แบบนี้นะครับนี่คือประมาณ 4,300 เห็นไหมครับ ก็จะเป็นไฟแถบสีฟ้าเหมือนเดิม รถวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการแจ้งเตือนวัดรอบนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สาธิตการ เตือนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำดูจากไหนดูจากตรงนี้นะครับ 93 องศานะครับ หม้อน้ำนะครับ แล้วก็ดูแถบตรงนี้นะครับ สามารถเตือนได้นะครับ ตัวหม้อน้ำนะครับ ผมตั้งเตือนไว้ที่นะครับ 120 องศานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าค่าหม้อน้ำนะครับ มันจะ ขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่เห็นไหมครับ เมื่อถึงนะครับ หม้อน้ำถึงเกิน 120 เห็นไหมครับ ค่าก็จะเตือนให้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กระพริบบอกว่าตอนนี้ หม้อน้ำเกิน 120 แล้วนะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มัน ต่ำกว่านะครับ เห็นไหมครับ พอ 115 นะครับ ก็จะเป็นไฟสถานะสีฟ้า ซึ่งแสดงให้เรารู้ว่าตอนนี้รถเราปกติอยู่นะครับเมื่อขับไปอีกนะครับ ถึง 120 ก็จะเตือนแบบนี้อีก ประมาณนี้เลยนะครับ บอกค่าชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ น่ามีติดรถไว้นะครับสำหรับใช้งานนะครับ OBD ตัวนี้รับประกันให้ 2 ปีเต็มนะครับ ก็ดูค่าต่างๆ สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆ มาวางได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ ด้านบนซ้ายสุดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถเลือกค่าที่เรามาวางได้สังเกตว่ามันกระพริบนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเปลี่ยนค่าตรงไหนสมมติเราจะเปลี่ยนค่าตัวบนนี้นะครับ กระพริบอยู่ เราก็กดปุ่มขวาสุดนะครับ เลือกค่าต่างๆ ที่เราต้องการมาวางบนหน้าจอนี้ได้หมดเลยนะครับว่าเราจะวางค่าเป็นอะไรนะเห็นไหมครับ สามารถวางได้สมมติตรงนี้เราจะวางเป็น วัดรอบอย่างนี้นะครับ เราก็เดี๋ยวเขาจะหยุดกระพริบเองนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเขาหยุดกระพริบเราก็กดใหม่จะมาบรรทัดที่2เนี่ยนะครับ เราก็กดหาค่าที่ต้องการเป็นหม้อน้ำไว้ตรงนี้นะครับ กดใหม่นะครับ เป็นแบตไม่เอานะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นอย่างเงี้ยครับ เป็นบูทเทอร์โบ อย่างนี้ก็วางได้นะครับ หรือจะเป็นค่าระยะทางนะครับ ค่าเวลาที่ขับรถนะครับ อันนี้สัญญาณดาวเทียมนะครับ ระดับความสูงต่ำน้ำทะเล อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยครับ สามารถที่จะวางได้หมดเลย แบบนี้เลยใช้งานง่าย สามารถเลือกค่ามาวางได้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ กดเปลี่ยนหน้าจอได้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ ตัวนี้หน้าจอคมชัดนะครับ เกจจะ smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ดูหน้านี้ดูนะครับเดี๋ยวเราลองขับดูนะครับ เกจ smooth มากนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ลองขับนะครับ เนี่ยนะครับ เกจก็จะขึ้นความเร็วก็จะขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวเลขนะครับ ประมาณนี้ตัวเลขใหญ่นะครับ คมชัดมากนะครับเนี่ยนะครับเมื่อถึงค่า ความเร็วที่เราตั้งไว้ 140 สัญญาณก็จะเตือนแบบนี้นะครับ เมื่อความเร็วต่ำกว่า 140 ก็จะกลับมาเป็นสถานะสีฟ้าปกติแบบนี้ เมื่อวัดรอบนะครับ วิ่งไปถึงนะครับ 4,500 รอบก็จะมีเสียงเตือน เห็นไหมครับ เกจตัวนี้นี่ผมว่าดีๆนะครับ ใช้งานก็จะ smooth นะครับตัวนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่นะครับสนใจอยากจะสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ติดตั้งให้ฟรีนะครับ สนใจนะครับสอบถามมาได้นะครับ 0899695708 นะครับสำหรับ OBD รุ่น TS ZERO ตัวนี้นะครับ รับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับ การใช้งานนะครับ OBD2 นะครับ รุ่น TS ZERO ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ